พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
คะ พร้อมหรือยังคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบ่าวพร้อมนานแล้วค่ะ
This is the first time. <laughs> This is the first time.
ลูก จ๋า นี่ลูก
Good.
ทำอะไรคะเนี่ยทำอะไรคะ ถ้าลูกตอบไม่ได้ไม่มีอ่างเปานะเออลูกต้องตอบให้ได้นะ เวลาย่าถามนะอ่า
Uh,
มากั้นประตูครับ
เอามากั้นประตูเจ้าบ่าวเออ
อันนี้ไว้นะไว้ของเดิน
เอ๊ะเออใส่หมวก ไม่มีอะไรให้เจ้าบ่าวผ่านได้ใช่ไหมลูก ผ่านได้ไหมคะ
uh.
อ๋ออ๋อต้องมีอ่างเปาก่อนเหรอคะเออเอาได้ลูกได้ เอาเอาสองซองเลย เอาลูก เออเอาให้
Never, how, how many do you want? How many do you want?
ผ่านได้นะคะ อ่าผ่านได้นะคะต้อง
Let's say, let's say 10. <laughs> Come on.
ต้องทำเวลาหน่อย เดี๋ยวเจ้าสาวต้องเปลี่ยนชุดอีกล่ะ
เอางั้นก็เอาเงินอย่างเดียว
แล้วด่านนี้ว่าไงคะ
นี้นะคะ
เออ
ง่ายไม่ยาก ให้ร้องเพลงให้เจ้าสาวสักหนึ่งเพลงค่ะสักฮุกหนึ่งก็ได้
โอ้ ร้องเพลงเจ้าสาวเอาเอา
สักท่อนสักท่อน หนึ่ง
บอกฉันรักคนชื่อเจิ้นขวาไปเลย
ท่อนหนึ่ง เอา สาว
ฉันรักคนชื่อเจิ้น
เออได้ใช่ไหมอ่าได้ใช่ไหมลูก เอาอังเปามา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเร็ว
เอาลูก เอาจ้า
น้องปันรับลูก
ให้ให้หนูสักให้หนูสักซองด้วยลูกเออผ่านได้นะคะ
ค่ะด่านนี้นะคะ
ด่านนี้ว่าไงคะ
ให้เต้นหน่อยค่ะ
มีมีเพลงประกอบ
มีเพลงประกอบให้เต้นหน่อย
นิดนึงเต้นอีกแล้วโอ้
ใช่
อ่ะ
ยังไม่มีใครเต้นยังไม่ได้เต้นเลย
อ่ะไม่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 เต้นได้แต่ว่าช่วยกันเต้น
อ่ะได้ค่ะ ถ้าช่วยหนูเต้นซองต้องไม่มากกว่าหนึ่งนะคะ
ทำเวลาทำเวลา
เพราะว่าซองต้องหนักนะคะ
เวลาไม่พอ
จัดตั้งตัว
เอาเลยแล้วเพลงอ่ะลูก
Yeah.
เออเห็นไหมเรื่องเต้นไม่มีปัญหาลูกเออ
อ้าวพ่อ
โอเคค่ะ
พ่อร้องการเอาพ่อ
เพื่อนมาจากเชียงรายนะคะ มาไกลค่ะ
โอ้
เพื่อนมาไกลนะคะ เพื่อนมาไกล มาไกลค่ะ เพื่อนมาไกลนะคะดุยมาไกลนะดุย
เดี๋ยวจะจัดการ
มาใกล้ๆล่ะ
เดี๋ยวจะจัดการ
มาค่ะ
โอ้ยนี่ตึงจังเลยนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องตึงค่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องร้องไม่ต้องเต้น รอดไปเลยค่ะ รอดท่านี้ท่านี้ท่านี้ท่าท่านี้เลย
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นรอดขยับขึ้นอีกนิดขึ้นอีกนิดอ่า
ลูกต้องเอาขึ้นหน่อย
อ่าได้ได้ได้ค่ะง่ายง่ายง่ายเอาเลยค่ะเริ่มเลยค่ะ
เอา
หนึ่งสองสวย
หนึ่ง ลืมซองลืมซอง
โอ้ตายแล้ว
ลืมส่ง
อ๋อ
อ่า
เอาวะ
อ่า
อ่ะอ่ะด่านนี้ด่านนี้ก็ง่ายเหมือนกันค่ะ
ด่านนี้
อ่า
ควงเอวค่ะ
ทำให้ดูทำให้ดูนี่ทำให้ดู
What?
โอ้
ทำเร็วทำเร็วทำเร็ว
แค่แค่สิบ
ทำเร็ว
เอาขอแรงๆ
ครั้ง
ขอแรง
ทำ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 
เอาเลยค่ะ
แค่สิบครั้งสองสามสี่ไหน
ๆ เอาอีก เอาอีก
ห้า
เด้งด้วย เด้งด้วย
เอาเลย
โอเคค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค ผ่านค่ะ
เอาลูกเอา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่างเปานะคะ เอาด่านนี้ว่าไงคะด่านนี้
จับให้หน่อย
ด่านนี้ด่านสุดท้ายง่าย
ด่านนี้
ๆ ค่ะ บอกรักเจิ้นดังๆสามครั้ง
เออด่านนี้ด้านนั้นต้องทำทำอย่างนี้ ค่ะ หน้าประตูอย่างนี้
Over there.
พูดเลยดังเลย
ค่ะ
เดินค่ะบนคำเดิน
เออ
เติ้ลครับ ผมรักเติ้ล
เออ
ผมรักเติ้ล
รักมากมากๆด้วย
รักมาก ๆ ด้วย
เออเปิดได้หรือยังคะเปิดได้นะ
เปิดได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เปิดได้นะคะหอมปากหอมคอลูกก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูหน่อยนะคะ
เปิดตูเปิดตูจ้า
หรือว่าเปิดเอง เปิดเองนะคะ
จ้า.